สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับก็วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ เปลี่ยนคาบูนะครับเพราะว่าหลายท่านเนี่ยซื้อแป้นแปลงไป แล้วก็ใส่ไม่ได้ ก็คือแป้นแปลงเนี่ยสำคัญเลยนะก็คือไอตัวเนี้ยของเดิมเนี่ยไม่ต้องเอาออกนะครับ บางท่านไปแกะนี่ออกแล้วก็เอานี่ไปใส่แล้วก็จะใส่ไม่ได้ แป้นแปลงนั่นหมายความว่า แปลงจากตัวนี้ ที่มันเป็นคาบูเดิมเนี่ยเปลี่ยนให้มันเป็นคาบูรุ่นใหม่ขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมเราต้องใส่เนื่องจาก1รูแวกกัมมันไม่ตรง2ถ้า มันจะเอียงน็อตยึดเดิมมันจะเอียงสมมุติว่าเราใส่แบบไม่แปลงนะสมมุตินะ ใส่แบบไม่แปลงคาบูมันจะเอียงกระเทเล่แบบเนี้ยนะทีนี้ใส่ไม่ได้ต้องตีลังกาอย่างนี้แหละมันดูมันได้แหละแต่มันไม่สวยอีกอย่างก็รูแวกกัมมันไม่ตรงบางทีอะนะครับถ้าอย่างเงี้ยมันบางรุ่นมันตรงแต่มันเอียงกระเทเล่อย่างเงี้ยใส่กองมันก็เอียงนะครับแป้นแปลงนี้จึงมีหน้าที่ก็คือปรับความสมดุลนั่นเองนั่นคือจากรูแวกกัมเดิมนะครับเดี๋ยวเอียงอย่างนี้ดีกว่าเอียงอย่างนี้ดีกว่านะครับ จากรูแวกกัมเดิมเนี่ยนะครับ แป้นแปลงเนี่ยเขาก็จะมีหน้าตาแบบนี้ นี่นะครับ จะมีหน้าตาแบบนี้ สังเกตดีๆนะฝั่งนี้จะเป็นร่องสไลด์ฝั่งนี้จะเป็นรูเฉยๆ เวลาพี่ใส่เนี่ยพี่ให้หันร่องสไลด์เนี่ยเข้าไปด้านในเครื่องนั่นหมายความว่า ใส่ไปปุ๊บเนี่ย รูแวกกัมเนี่ยจากคาบูใหม่ มันจะสไลด์ไปหาคาบูเก่าเนอะไหมคาบูใหม่ฝั่งนี้สไลด์เข้าไปหาแป้นคาบูเก่าตัวนู้นเพราะฉะนั้นหันหน้าอย่างนี้นะ เราก็ตัดพอกินตัดก็ให้มันเป็นร่องแบบนี้ด้วยนะครับทีนี้เราใส่อย่างนี้ก่อน ทีนี้วิธีการก็คือว่าน็อตตัวแรกเนี่ยสำคัญมากจะต้องให้มันพอดีกับตัว แป้นเดิมนะครับไม่ยาวเกินไปนะครับถ้าเกิดยาวเกินไปมันจะ ไปยันข้างหลังมันจะทำให้มันไม่แน่นนะครับ เดี๋ยวใส่ให้ตรงก่อน นะ ใส่อย่างนี้นะคว่ำหน้าลงไปนะปึ๊บ แล้วก็สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือหัวน็อตจะต้องจมลงไปนะครับหัวน็อตจะต้องจมลงไปนะ ไปด้วยกันช้าๆนะไปด้วยกันช้าๆนะ ปึ๊บขันพอตึงมือนะครับพอตึงมือ ปั๊บ คราวนี้ <coughs> มันก็จะกลายเป็นแป้นคาบูปกติแล้วเห็นไหม แป้นคาบูปกติแล้วนะเราก็ใช้ปกติเลยหาคาบูมาใส่ก่อนหาคาบูมาใส่ก่อน นะครับ นี่คนขยัน 2022 นะครับได้รางวัล4 ปีซ้อนนะครับผม ขยันทำงานจริงเลยฮะ นะครับนี่เราใส่อย่างนี้นะครับนี่ให้เป็นปกตินะสำคัญที่สุดหลายคนไม่นะครับเวลากะน็อตเห็นไหมครับผมจะกะให้มันอยู่ประมาณแบบ มันไม่ให้มันเลยแป้น เห็นไหมครับ ไปช้าๆนะไปช้าๆนะน็อตที่เราสไลด์มาคือตัวน็อตตัวนี้มันจะต้องอยู่กึ่งกลางแป้น นะครับ อย่าเลยนะครับบางทีเลยแล้วเดี๋ยวน็อตยึดคาบูมันจะไปยันข้างหลังแน่นไหมแน่นแต่มันสุดท้ายคือมันไม่แน่นนะครับโอเคนะ ตอนนี้ต้องตัดน็อตให้เป๊ะผมจะให้น็อตเผื่อยาวไปเสมอนะครับสำหรับใครที่แบบว่าซื้อจากทางร้านไปเนี่ยเราจะให้น็อตยาวไปไม่ใช่ว่าให้พี่ไปใส่ทั้งหมดนะ เพราะว่าบางทีบางท่านเนี่ยไป คือน็อตแต่ละรุ่นมันใส่ก็ไม่เท่ากันนะเราก็ไปตัดเอาหน่อย นะครับถึงขั้นจะแปลงคาบูมันต้องซ่อมได้บ้างแล้วแหละซึ่งการตัดน็อตมันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับเพราะว่า มันจะมีชุดคิดตรงเป๊ะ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 เลยอย่างนั้นมันจะยากเราให้เผื่อไปเลยนะครับ นี่ล็อกให้แน่นนะ คราวนี้ชุดสายน้ำมันเราก็เปลี่ยนให้มันเป็นปัจจุบันขึ้น นะครับนี่เราก็จะมาเสียบตามปกตินะครับ เสียบตามปกติก่อน ปึ๊บปั๊บตัดก่อน ผมจะตัดก่อนนะ เดี๋ยวเราลองฟังเสียงดูนะครับว่ามันติดไหมนะฮะตัวนี้สวย คาบูเดิมก็สวยแต่ว่า ไม่ ปั้มไม่ขึ้นนะครับเล่นยาก เราก็เลย กลัวว่าอยู่กับเรามันก็ยากแล้วอยู่กับพี่มันจะยากไปใหญ่เราก็เลยเปลี่ยนดีกว่านะครับ บางคนมองเรื่องนี้ไปอีกมุมหนึ่งเลยนะ เฮ้ยมึงเปลี่ยนของเขาเอาคาบูของเขาไปขายหรือเปล่า ดูเด็ ดูหัวจิตหัวใจดิไม่ได้เข้าวัดเข้าวาใช่เลยนะครับ เจตนาเราก็คือว่า คนเล่นส่วนใหญ่พวกนี้เขาไม่เป็นเลย แล้วไปเอาคาบูที่มันยากๆให้เขาเนี่ยมันเล่นยากนะครับทรัพย์ศิริจึงมีเจตนาก็คือแปลงให้มันง่ายที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าเอามาขายหรืออะไรเงี้ยผม คาบูเก่าเต็มร้านเลยนะครับถ้าเกิดใครสนใจก็มาซื้อนะครับ เพราะบางทีขี้เกียจมานั่งเถียง นะครับ <coughs> ป่วยพวกนี้ป่วย วันนี้วันดีนะเนี่ย ไอ้นี่มันดัดได้นะคุณผู้ชมผมจะเล่าให้ฟังก่อนตัวนี้คือมันดัดได้นะครับถ้าสมมุติว่า มันตรงอย่างนี้เกินไปอย่างเงี้ยมันเป็นอุปสรรคของการ ปิดฝานะไอ้ท่องอเนี่ยมันสามารถเอียงได้นะครับ จะเอียงก่อนหามุมก่อน มันสามารถ เอียงหลบได้นะเอียงหลบได้นะครับนี่เอียงหลบไปหน่อยนึงนะครับ มันไม่ได้ฟิกมาอย่างนี้นะครับ ท่องอนี่มันเอียงหลบได้ นี่นะ ต้องใช้ เทคนิคขั้นสูงสุดก่อน เรียนมา7 ปีแล้วนี่ใส่สายยางนี่ ใส่ยางอย่างเดียว วันหนึ่ง8 ชั่วโมงอ่ะ ต้องคีบ ครีมองศาเท่าไหร่โอ้โหสุดยอดเลยนะฮะ ลองใส่ดูนะครับ ใส่น้ำมันครับในระหว่างนี้กั้นหายใจก่อนนะครับ กั้นหายใจไว้กั้นหายใจไว้ คือตัวนี้เราจะไม่เจาะวาล์ว เพราะว่าเนื่องจากว่าฝาตัวนี้มันจะมีรูระบายอากาศให้อยู่แล้วนิดนึงครับจะมีรูนิดๆหนึ่งฝังบนตัว A เนี่ยนะครับ แล้ว ก็ผ่านตัว ซีลยางตัวนี้นะครับเราจะไม่เจาะวาล์วนะครับเพราะฉะนั้นอากาศมันจะไหลโฟอยู่ในถังอยู่ละ อ้าวลองดู นี่ผมยังกั้นหายใจอยู่นะครับกั้นหายใจอยู่นะครับ เสียบครับเสียบครับ ปึ๊บปั๊บครับลองเอาโชคขึ้นดูปึ๊บ กดคันเร่งหน่อย อุ้ยติดแล้ว ก็เสียงก็ปรับรอบลงนิดหน่อย สามารถปรับจูนได้นะเดี๋ยวผมหา tuner ก่อนนะครับปรับจูนเพิ่มนิดหน่อยได้นะครับ นะครับเดี๋ยวเราลองมาจับรอบดูว่า คาบูใหม่ที่เราเปลี่ยนไปหนึ่งมันสตาร์ทง่ายขึ้นนะครับ มันสตาร์ทง่ายขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เวลาลูกค้าเอาไปแล้วเนี่ย ก็จะสามารถ service ได้ง่ายขึ้นในอนาคตข้างหน้านั่นเองอะไรมันหาง่ายไง นะครับเดี๋ยวลองดู นะ ไม่ต้องวางไว้อย่างนี้ดีกว่า วางไว้อย่างนี้ดีกว่า น่าจะพอนะ slow ลงหน่อย ประมาณนี้แล้วกันเนาะ slow ลงหน่อยนะครับโอเคก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ตัวนี้ก็จะไปเจอกันที่ ตอนไลฟ์สดนะครับ เป็นรุ่น TD24 ถังล่างนะครับ จัดการให้เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ หวังว่าจะเป็นแล้วนะพี่นะ เป็นแล้วนะ เป็นแล้วนะ ทำตามขั้นตอนนี้นะครับ มันไม่ได้ยากนะครับ เพียงแต่ว่าเราไม่เข้าใจแล้วก็บางทีเราอาจจะนึกภาพไม่ออกนะครับ ก็เลยมาทำคลิปให้ชมนะครับผม สวัสดีครับ